เห็ดไข่ค่ะ มันขึ้นสูงข้างหลายค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ตูมเหมือนไงค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าเลยค่ะ อุ้ยงามเฮงค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ หล่นตาแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพอกันกับเย็นอีกแล้วนะคะวันนี้เย็นพาพี่น้องมาเก็บเห็ดที่เพชรบุรีอำเภอหนองหญ้าปล้องนะคะท่าสร้างค่ะพี่น้อง เข้าไปลุ้นและติดตามนะคะ ว่ามื้อนี้เขาสิได้เห็นอย่างไรค่ะอ๋อมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะพี่น้อง ไปกันนะคะ พี่น้อง ไปกันเลยค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ตอนแรกยังคิดว่ามันสิบ่หลายนะคะ ยังก็เก็บไปได้น้อยหนึ่งแล้วยังจังมาถ่ายพี่น้องมึงยัง มาเช็คปลานะคะยังว่ามันจืด เห็ดมันคือสิบ่ออกหลาย แต่ว่ามันออกหลายค่ะค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ โอ้ดอกนี่ไหมคะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดก้อขาวนะคะ หรือว่า เห็ดขาวค่ะเห็ดหน้าขาวไหมคะ บ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดหยัง ยิ่งกับว่ารู้นะคะ มันคล้ายๆเห็ด เห็ดหน้าแหล่แต่ว่าเป็นสีขาวค่ะ บ้านเย็นเอิ้นเห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ดอกนี้แก่นๆค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ อุ้ยงามแฮงค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ดอกบางแง่ค่ะ แต่ว่า มันแก่แล้วนะคะ นี่กีมันค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าขาวค่ะ ตระกูลเดียวกันกับเห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าขาวค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ
เรียนนี่ละ
เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าค่ะ
ไม่แม่นม่วนบานนะครับ อ๋อเออเออเออซ้ายซ้ายนั่นแหละแต่แต่ผมไม่ได้ขึ้นฝั่งนู้นนะ
เห็ดหน้าเลยค่ะ เห็ดละโงกเหลืองค่ะ เอาแต่ดอกมันค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ
โอเคครับ
เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะเอา มีตุ่มมันอยู่ตัวนี้ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ห้างขึ้นสูงห้างหลายค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งตากัน เก็บมาแต่โดนละ แต่ว่าก็ย่างค่ะคือได้ค่ะ ย่างพ่อมองหลายก็หลายมองหน่อยก็หน่อยค่ะ มันอยู่เป็นหม่อง คนเก็บน้ำแน่นะคะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ แข็งอยู่เลยค่ะพี่น้องแต่ว่าบานเต็มที่ เห็ดนาเลยค่ะ
อยู่เรื่องกอไผ่
เห็ดนาเลยค่ะ หักสับ เห็ดไข่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ กีหน่อยๆเนี่ยบักหลายเลยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่เบิ้ง นี่สิให้เบิ้งค่ะไอ้มีแต่ซ้ำกระดุมเลยค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดหนาเลยค่ะ ถือควรหลายเถ่าซ้ำค่ะได้ดอกเดียว เก็บบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องเห็ดมันหลายปลา เห็ดหนาเลยค่ะ บักหลายเด้ค่ะพี่น้อง เมื่อได้เอาตามาหน่อยอะเอาตามาใบเดียวค่ะเฮ็ดสิหลายเมื่อนั้นแหละค่ะพี่น้องเมื่อใดที่เฮาบ่ขาด บ่ตั้งความหวังค่ะ เห็ดหนังปลาดุกค่ะ บ้านพี่น้องอาจสิเอิ้นเห็ดขาตำนะคะแซ่บเด้อเห็นว่ามันแซ่บ แซ่บกว่าเห็ดหน้าแหล่อีกเห็นว่า ความคิดเห็นเด้อค่ะ มักไผมักมันเนาะพี่น้องมักบ่คือกัน แต่ว่ามักเอิ้นเห็ดองค์นกค่ะ ซื้อมันจังม่วนเห็ดองค์นก โอ้มีตัวดอกยังไง ตาอยู่ไกลแล้วลงมาทางหลังแล้วค่ะ เห็ดองค์นกเห็ดองค์นก กินมันสีหอมๆมันหวาน แต่บางคนเพิ่นก็ว่าขิวนะคะแต่ว่ามันแซ่บกว่าเห็ดก้นโคกอีกเด้ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ สามตูมค่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกับแซ่บด้วยค่ะเนี่ย ได้หลายแล้วเลยค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เอาไปกี้ตำแก้วค่ะพี่น้องม้วนบาน มันจังหอม ดอกเนี่ย ไหวปะไหวอยู่ค่ะ มันถือหอยจอพี่น้อง นี่ขามันยังแน่นๆอยู่ เฮ็ดหน้าแหละค่ะ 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 ปากบ่ค่ะพี่น้องลายยัง เฮ็ดหน้าแหละค่ะ ได้อยู่ดอกเนี่ย ขามันยังแน่นอยู่ค่ะแต่ว่ามันถือฝน เฮ็ดหน้าแหละเอ้ยเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง สับสนแล้วค่ะ นี่ เห็ดไข่ขาวค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดหน้าแหละค่ะ
อืม
อันนี้เท่าแล้วค่ะ
บัวบ้านเฮาส่งบ่ได้
เห็ดหน้าแหละค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน
เห็ดหน้าแหละค่ะ
เขาก็เขาขึ้นแต่ว่าร้านนั่น
เห็ดหน้าแหละค่ะ อุ้ย แดดออกแล้วค่ะพี่น้อง ไข่เนี่ย คันเครื่องร้ายยังก็บ่ค่อยมักค่ะ เห็ดหน้าแหละค่ะ ดอกใหญ่ๆหมูม่วงเลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ อ่า แป๊บหนึ่ง อ่า เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ตูมเหมือนไงค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ นี่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ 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 หล่นตาแล้วค่ะพี่น้องยังกระซิกกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ สวยๆเลย สำหรับคลิปนี้ยังก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ